วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องศิลปะ สีเนี่ยเกิดมาจากสามสีนี้ก่อนเขาเรียกว่าแม่สี ใครเคยได้เรียนมาก่อนไหมครับ ถ้าเราเอาสีเหลืองผสมสี สีแดงเนี่ยจะเป็นสีอะไรครับ สีส้มเก่งมาก ครูจะให้โจทย์เราจะสร้างตัวตนให้เป็นไอดอลของเราอะเราจินตนาการอะไรลงไป ระบายลงไปที่หมวกได้เลย ออกแบบได้เต็มที่เลย วันนี้มีโอกาสได้มาสอนให้น้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องของศิลปะ เด็กๆทุกคนน่ารักมากนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ผลงานที่ออกมาแสดงออกถึงบุคลิกของแต่ละคนได้ชัดเจนมากครับผมไม่เพียงแต่น้องๆที่ ที่ผมได้ให้ความรู้แต่น้องๆได้ให้ความรู้กับผมด้วยครับ ก็ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้สอนให้น้องๆวัยนี้ครับ ปกติจะสอนแต่ผู้ใหญ่ ได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยครับ ได้แรงบันดาลใจจากน้องๆทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับผม
หนูก็วาดฝั่งนี้นะคะ เป็น Miss Universe ค่ะ ก็จะมีมงกุฎมีแบบเหมือนดาว เป็นสื่อถึงความเป็นจักรวาลค่ะ เพราะว่าในอนาคตหนูอยากจะเป็น Miss Universe ที่เป็นไอดอลให้กับทุกคนค่ะ
ก็คือหนูชอบไอดอลเป็นพี่แป้งซีบิงค่ะ แล้วหนูก็อยากโตเป็นเอ่อ โตเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แล้วก็อยากเป็นนักร้องเพลงด้วยค่ะ
หมวกของหนูก็จะเป็นไอดอลพี่ๆที่หนูชอบนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับหมวกอันนี้หนูอยากเลี้ยง สัตว์ค่ะ หนูชอบสัตว์ค่ะ
หนูชอบดอกไม้ค่ะ ก็เลยวาดดอกไม้ไปแล้วก็เขียนชื่อหนู แล้วก็วาดรูปศิลปินที่หนูชอบค่ะ
ลายชาบชาบที่หนูเขียนเพราะว่าหนูชอบมาเรียนที่นี่แล้ว ครูตุ้ยกับครูป้าก็สอนดีค่ะ
จะมีสีจะมีแบบ rainbow มีสีตกแต่งเป็น glitter ดอกไม้แล้วก็สติกเกอร์อย่างเงี้ย
ก็คือหมวกของหนูจะเป็นลายดอกไม้แล้วก็จะมีเป็นท้องฟ้าแล้วก็ สีรุ้งค่ะก็คือดอกไม้เนี่ยก็คือสื่อถึงความเจริญเติบโตที่เราคอยดูแลมันคอยพัฒนามันให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะครับกับคลาส Art Therapy นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูศักดิ์มาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ผมครับขอบคุณเช่นกันครับ
มีอะไรฝากบอกเด็กไหมครับ
ก็ประทับใจทุกคนเลยครับผม แล้วก็หมวกของน้องทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหนึ่งในลายไทม์ไลน์ของชีวิตที่น้องมารวมตัวกันตรงเนี้ย ขอให้เก็บมันไว้ให้ดีนะครับผม ขอบคุณมากครับ
วันนี้เป็นศิลปะหรือศิลปะคะ โอเคศิลปะ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย